ประเทศไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตยาเสพติดที่รุนแรง แต่รัฐบาลไม่ยอมนิ่งๆ กรมศุลกากรขับเคลื่อนนโยบาย Quick Big Win ปราบยาเสพติดเชิงรุกด้วยกลยุทธ์ 3 มิติที่น่าสนใจจะช่วยปิดช่องไทยเป็นเส้นทางขนส่งยาเสพติดข้ามประเทศหรือไม่ นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง โดยไม่ผ่อนปรนให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทุกรูปแบบนโยบาย Quick Big Win มุ่งเน้นไปที่การดำเนินการอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพเพื่อให้ เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนในระยะสั้นกรมศุลกากร ซึ่งเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายที่สำคัญมีบทบาทสำคัญในการป้องกันไม่ให้ประเทศไทย กลายเป็นฐานของอาชญากรในการลักลอบลำเลียงยาเสพติดกรมศุลกากร จึงได้วางกลยุทธ์ 3 มิติเพื่อต่อสู้กับปัญหายาเสพติดอย่างมีประสิทธิภาพ มิติที่ 1 ความร่วมมือเชิงรุกกับภาคเอกชนกรมศุลกากรไม่ได้ทำงานเพียงคนเดียวแต่ขยายความร่วมมือกับผู้ประกอบการในห่วงโซ่อุปทานโลจิสติกส์เช่น DHL FedEx UPS ไปรษณีย์ไทย และบริษัท Freight Forwarder การแลกเปลี่ยนข้อมูลความเสี่ยง และการตรวจสอบสินค้าตั้งแต่ ต่อต้นทางช่วยให้สามารถสกัดกั้นสินค้าต้องสงสัยได้ก่อนเข้าสู่กระบวนการศุลกากรมิติที่ 2 ความร่วมมือระหว่างประเทศ กรมศุลกากร สร้างพันธมิตรกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายต่างประเทศ เช่น สำนักงานพิทักษ์เขตแดนแห่งออสเตรเลีย ABF กองกำลังป้องกันชายแดนแห่งสหราชอาณาจักร UKBF ศุลกากรนิวซีแลนด์ เกาหลี ญี่ปุ่น เยอรมนี และสำนักงานปราบปรามยาเสพติด DEA ของสหรัฐอเมริกาการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร และการปฏิบัติการร่วมกัน Joint Operation ช่วยให้สามารถสกัดกั้นขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ มิติที่ 3 การสืบสวนขยายผลและการดำเนินคดีกรมศุลกากร ไม่ได้หยุดยั้งการทำงานที่การยึดยาเสพติดแต่ยังรวบรวมข้อมูลเพื่อสืบสวนขยายผล โดยประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ เช่น สำนักงานปปส.ตำรวจปราบปรามยาเสพติดและศูนย์รักษาความปลอดภัย เพื่อทำลายเครือข่ายอาชญากรรมทั้งระบบ คำถามที่น่าสนใจ กลยุทธ์ 3 มิตินี้จะสามารถแก้ไขปัญหายาเสพติดในประเทศไทยได้จริงหรือไม่ การร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปราบปรามยาเสพติดได้อย่างไร ประเทศไทยควรมีมาตรการเพิ่มเติมอะไรอีกบ้างเพื่อต่อสู้กับปัญหายาเสพติด ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมตอบคำถามเหล่านี้ในช่องคอมเมนต์